สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูตัวเมียลูกผสมนะครับ คู่ตัวผู้ตัวน้อยๆที่ผมโชว์ไปนะครับ ตัวนี้ ตัวเมียลูกผสม ลูกเจ้าอาคมทั้งนั้นนะครับ ชุดนี้ ตัวเมียมีอยู่ 2 4 6 7 ตัวครับ ตัวเมีย 7 ตัว ชุดนี้จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ชุดต่อไปนะครับ เพราะว่าแม่ของมันนี่หนีไปอยู่กับไก่ป่าละ หาไม่เจอละ ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับ นี่ส่วนชุดนี้นะฮะเก็บไว้ทำพันธุ์ทั้งหมดนะครับ ลูกเจ้าอาคม ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ครับ เพาะเองครับ ลูกเพาะทั้งนั้นครับ นี่ครับ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ ชุดนี้ นี่ครับ